นี่ครับ หนูนาครับผม ไปครับไปต่อครับ โดนแล้วโดนแล้วครับผม โดนแล้วครับโดนแล้ว โอ้ลูกหนูหน่อยครับผม โดนครับผมโดนอีกแล้วครับผม โดนอีกแล้วครับผมโดนอีกแล้ว แต้มสองครับ ไปครับ ไปต่อครับ อู้เอาเลยครับพี่น้องเอ้ยนี่โดนโดนโดนครับโดน
ดูสิครับผมเก็บอยู่ครับ
โดนครับโดน
ดูครับ
นี่
ตัวไม่ค่อยใหญ่ครับแต่ก็งามอยู่
นี่ นี่ครับบ่วงของเราครับผม บ่วงไม้ครับบ่วงไม้อู้ตัวงามอยู่ครับผม นี่ครับ งามๆครับพี่น้อง
ดูสิครับ
ฮ่าฮ่า
มาดัก ก็ถูกนะครับ
แต้มแรกของเราครับผม นี่ครับ บ่วงลวดครับผม เอาลองชายลองจับจับบ่วงขึ้นจับบ่วง นี่
ก็ตัวงามอยู่นะครับ จะหลังจะหลัง
ยาว นี่ครับผลงานบ่วงลวด
ตอนเช้าก็จะมาอีกนะนี่นะ
อ่า
นี่ตอนค่ำดูที่หนึ่ง
เดี๋ยวดูไปเรื่อยครับผม ติดตามครับ เอาละครับบ่วงของเราได้การแล้วครับผม
เอานะครับ
นี
ได้แล้วครับตัวหนึ่งครับ
่ โอ้
นี่หนูครับ ตัวกำลังงามครับ
อืม
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับผม มื้อนี้เราจะพา มาเฮ็ดอ่าบ่วงดักหนูนะครับผมพี่น้อง สำหรับอุปกรณ์ของเรา ก็สิเป็น คันไม้ไผ่ครับผมที่เราได้ขนาดกลมๆ แล้วก็ แหลมปลายมันครับแหลมโคนมันครับผม สองครับผม บ่วงดักหนูครับ เป็นของผมใช้เป็นเบอร์สิบสามนะครับผม ลวดดักหนูครับผม แล้วก็ สามนะครับ เป็นตลับเมตรครับผม มีดแล้วก็ครีมมัดลวด แล้วก็ประแจนะครับผม แจ L เบอร์ เบอร์ที่เล็กสุดครับผม เอาสักสองมิลก็ได้ครับผม หรือจะเป็น ตะปูก็ได้นะครับ ใช้ได้หมดครับผม ขนาดจะพอเหมาะครับผม ทำเป็นห่วงเล็กครับผม ครับ ไปดูวิธีการทำได้เลยนะครับผม อันดับแรกครับผม เราจะวัดขนาดนะครับผม จากโคนขึ้นมาสักประมาณ สิบห้าเซนนะครับ สิบห้าเซนโดยประมาณครับผม อ่า แล้วแต่ ท่านผู้ชมจะชอบนะครับผม แต่ส่วนตัวผมแล้วชอบนี้ครับผม ใช้มีดครับผม บักบักครับผม บักให้มันเป็นร่องครับผม ใช้มีดเซาะเซาะให้มันเป็นร่อง ไว้สำหรับ ลวดนะครับผม ลวดที่เราจะ มัดเข้ากับ คันไม้ไผ่นะครับ ครับ เมื่อเราได้ขนาดที่พอเหมาะไม่ต้องลึกนะครับผม เอาพอดีครับพอดี เป็นร่องพอดีครับผม ใช้มีดใช้มีดบากบากนิดๆครับผม แล้วก็ นำลวดนะครับผม วัดขนาดลวดที่เราจะใช้ทำห่วงนะครับผม เป็นบ่วงนะครับ ผมจะ ใช้อยู่ประมาณ สามสิบเซนนะครับผม โดยประมาณครับ ลวดที่ผมจะใช้ทำบ่วงตัวนี้จะ ยาวอยู่ที่ประมาณสามสิบเซนนะครับ เมื่อเราวัดขนาดเรียบร้อยแล้วก็ ใช้ครีมนะครับผม ตัดลวดนะครับ ตัดเข้าไปเลยครับ ครับตัดขนาดที่เราวัดไว้ครับผม นี่ครับ <coughs> ลวดก็จะได้ประมาณนี้ครับผม จากนั้นนะครับนำปะ เจ แอล นะครับ เจ แอล นะครับ เป็นปะ เจ แอล สองมิลนะครับผม ปะ เจ แอล สองมิลถ้าท่านผู้ชมมี ตะปูก็ใช้ตะปูได้นะครับ แล้วก็ นำลวดนะครับมา เกี่ยวอ้อม ปะ เจ แอล นะครับ เหลือไว้ประมาณสัก เซนสองเซนนะครับผม เหลือสองเซนแล้วเราก็ หมุนหมุนหมุนเลยครับผม หมุนหมุนสักสี่ห้ารอบครับ แล้วใช้ครีม พับนิดนึงครับผม ใช้ครีมช่วยหมุนนิดนึงครับ แล้วก็พับปลายเก็บไว้นะครับ บ่วงตัวนี้จะเป็นบ่วงเล็กนะครับ บ่วงเล็ก เมื่อเราทำบ่วงเล็กเสร็จแล้ว จะนำ ปลายที่เหลือนะครับ นี่ครับ ขนาดห่วงครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นครับผมมันเล็กครับ ใช้ปลายลวดอีกฝั่งหนึ่งนะครับ สอดเข้าไปครับผมสอดเข้าไปในห่วงเล็กๆครับ รีดให้ตรงครับ ใช้ปลายอีกฝั่งหนึ่งนะครับสอดเข้าไปในห่วงเล็กๆครับผม แล้วเราจะใช้ปลายในฝั่งนี้นะครับ มัดเข้าเข้ากับคันไม้ไผ่นะครับ โดยเว้นไว้ประมาณสัก สี่ห้า เซนนะครับผม เกี่ยวรอบ เอ่อคันประมาณสัก สองสาม รอบนะครับ แล้วก็วนกลับมาพันกับ ลวด ที่เราจะใช้มัดนะครับ พันเข้า ให้เหลือประมาณสักสี่ห้ารอบครับ แล้วก็หมุนเลยครับ เกี่ยวเข้าไปครับ หนึ่ง <coughs> สอง สาม สี่ แล้วก็ห้าครับ ใช้ครีมช่วยนิดนึงนะครับผม เพื่อไม่ให้มันหลวมจนเกินไปครับผม แต่แน่นมากก็ไม่ดีนะครับผมเวลาหนูติดแล้ว มันจะ ขาดง่ายนะครับผม ก็กะระยะเอานะครับ นี่ครับผม เมื่อได้แล้วเราก็พับปลายนิดนึงนะครับผมเหลือปลายไว้นิดนึงแล้วก็ พับเลยครับ แล้วเราก็ ตกแต่งนะครับตกแต่งตามใจชอบเลยนะครับผมให้มันเป็น ลักษณะเป็นวงกลมนะครับผม แล้วก็ จัดแต่งเลยครับผม ให้ได้รูปทรงครับ เมื่อหนูมันมานะครับผม สัตว์มันก็จะวิ่งเข้าไปครับ เข้าไปในช่องเลย แล้วมันก็จะลูดลัดเข้าไปเลยนะครับ บ่วงนี้จะไม่คลายตัวนะครับลูดแล้วลูดเลยครับผม รัดแน่น ครับลักษณะมันจะเข้าไปแล้วรัดรัดคอเลยครับผม นี่ครับ สำหรับบ่วงดักหนูของ ผมนะครับผม อ่าผมจะใช้สูตรนี้นะครับผม ครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็เป็นอันจบพิธีนะครับสำหรับบ่วงดักหนูนะครับ ก็ ฝากท่านผู้ชมนะครับกดไลค์กดแชร์ และก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ แซมอีสานบ้านโคกด้วยนะครับ